Go to ภูกระดึง อี พีหนึ่ง
จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยดีกว่า
เราเดินทางวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราจะเริ่มเดินทางกันที่หมอชิดสองนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมง เราลงที่สถานีผานกเขานะคะ
เรา
ลงมาก็จะเจอร้านเจ๊กิมเลย
ถึงร้านเจ๊กิมนะคะ ประมาณตีสี่
แฟนคือหิวมากเลยนะคะ ลงมาก็ต้องหาอะไรกินเลย ก็เราเริ่มต้นด้วยข้าวต้มนะคะทุกคน ตอนนั้นนะคะ อากาศน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศา กินข้าวต้มคือฟินมากก็คือซัดข้าวที่นั่นไปประมาณ
แฟน
สาม อย่างเลยนะคะเตรียมท้องกันเสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัวเดินทางขึ้นภูกระดึงกันเลยดีกว่า
เตรียม
หกโมงเช้าแล้วนะคะ เราก็ไปขึ้นรถสองแถวไปอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกันเลย รอบรถรอบละ สามร้อย บาทนะคะ สามารถเหมาได้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากเหมานะคะ ก็อยู่ให้ถึง สิบ คน แล้วก็จะตกคนละ สามสิบ บาทค่ะ พอถึงทางเข้าอุทยานนะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าเข้าอีก สี่สิบ บาทนะคะสำหรับผู้ใหญ่ พอถึงหน้าอุทยานแล้วนะคะ เราก็ต้องไปจ่ายค่าลงทะเบียนที่พักค่าเต็นท์ค่าอะไรพวกนี้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีเราไม่ได้ถ่ายตรงจุดลงทะเบียนมา เราว้ามาอีกทีนะคะ
มา
ก็ตรงจุดจ้างลูกหาบเลย การจ้างลูกหาบนะคะ ก็จะตกกิโลละ สามสิบ บาทนะคะ ใครมือใหม่หรือว่าใครคิดว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะ แนะนำให้ใช้ลูกหาบเลย เพราะเขาสามารถช่วยชีวิตเราได้เยอะจริงๆนะคะ เราเริ่มเดินทางกันตอน
ค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็เดินชิวๆกันไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ แรกๆพอไหวนะคะ หลังๆบันไดเริ่มเยอะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ
สูงมาก
นี่ขนาดบันไดแค่นี้ยังพูดว่าสูงมากนะคะ พอเจออันต่อไปต่อไปต่อไปแล้วก็อันต่อไปนะคะ เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าลูกหาบทุกคนเก่งมากเลย เราจะบอกว่าเราแวะพักทุกซัมเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยจริงๆใครอยากเริ่มเดินป่านะคะ
ใคร
ก็แนะนำว่าให้เตรียมตัวมาให้พร้อม แวะพักทุกซัมน้ำเย็นๆคือช่วยได้มาก และเราสั่งน้ำแตงโมตามพี่จงคะเลน
ได้ครับ
ทุกคนคะจะบอกว่าน้ำแตงโมคือทำให้สดชื่น
ต้องมีเสื้อ ลืม
สดชื่นมาก เห็นหน้าตาแบบนี้ก็คือ
เออ จริง
เหนื่อยจริงๆค่ะ
เหมือนมุมนี้จะสวย
พักเอาแรงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปต่อกันเลยดีกว่า จะบอกว่าพวกขนมก็สามารถช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ พี่ที่ทำงานเราแนะนำมาบอกว่าให้ซื้อตัวช็อกโกแลตสนิเกอร์นะคะ มันช่วยได้เยอะจริงๆ ช่วยแบบทำให้พลังงานเออล้นออกมาหยอกนะคะ
โอ้โหชันอะไรปานนั้น
แต่ว่ามันสามารถช่วยทำให้แบบเออมันมีแรงมากขึ้น และนี่แหละค่ะ คือบันไดที่เราเห็นแล้วต้องร้องกรี๊ด ทุกคนดูนะคะ คือมันชันจริงๆ เห็นแล้วแบบ เพลียและแล้วเราก็เป็นผู้พิชิตภูกระดึงได้แล้วค่ะทุกคนก็เช่นเคยค่ะ
แต่ก็
ลืมถ่ายอีกแล้ว เพราะว่าเหนื่อยมาก และเขายังไม่จบนะคะ ถึงตรงหลังแปแล้วเราก็ต้องเดินต่อไปลานกลางเต็นท์นะคะ เราถึงหลังแปประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ
เรา
แล้วก็ถึงลานกลางเต็นท์ประมาณบ่ายโมงครึ่งเราใช้เวลาเดินทางถึงลานกลางเต็นท์ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะคะ
เรา เรา
ในการขึ้นจากตีนถึงนี่ประมาณหกชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็พักนอนกันสักหน่อย แล้วก็เดินทางไปดูพระอาทิตย์ตกกันต่อเลย เราเดินทางไปที่ผาหมากดุก เพื่อดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ เราไปเป็นวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็คนมีระดับหนึ่งช่วงเสาร์อาทิตย์คนเขาก็จะเยอะขึ้นนะคะ
แต่
แต่ว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะหรือเปล่า เพราะว่ามีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาโอเค
โอเค
ชมพระอาทิตย์ตกกันเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันกลับลานกลางเต็นท์นะคะจะบอกว่าคนที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ
กำลังไปจ้า
ก็ต้องมีไฟฉายติดตัวไปด้วย เพราะว่าเวลาเดินกลับ ลานกลางเต็นท์นะคะ ก็จะมืดมากเลยนะคะ ดูสิทุกคน แต่ดูช่วงตอนที่กลับนะคะ นี่มันสวยมากเลยอ่ะ อ่า พอถึงลานกลางเต็นท์นะคะเราก็จะหาอะไรกินกันต่อเลย
อุ่น
กินอะไรที่ร้อนๆคือมันช่วยทำให้ฟินมาก
เอ้ยส่งมาในกลุ่ม
ฟินเฟอร์
นมสดคาราเมลนะคะทุกคนตามรอย ร้านพี่จองค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ แต่ว่า อุตส่าห์ตามรอยบราวนี่แต่ว่าบราวนี่หมดอ่ะ เลยได้นี่แทน อืม
คือถ้าผมไม่ส่องดูว่าอะไรเย็นๆนะแม่งเอาแน่เพราะเพราะไม่ได้สนใจมันด้วยนะ
มันอยู่ไหนเนี่ยฉี่ใส่แม่งเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ดีครับ
ปะ เฮ้ย ไม่เห็นอ่ะเอ้ยออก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  เออ <laughs> ขอจบ อี พี แรกแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย